ปัญหาผู้ประกอบการธุรกิจขนส่ง ค่าใช้จ่ายต้นทุนการขนส่งสูง การเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ไม่สามารถวางแผนการขนส่งในระบบได้ ไม่สามารถตรวจสอบการขนส่งสินค้าได้ DGF Smart AI Tracking One Box จะมาช่วยแก้ปัญหาของท่าน
ตัวนี้รวมกล้องติดรถแบบ เอ ไอ แล้วก็ จี พี เอส อยู่ในตัวเดียวกัน ใช้ซิมเดียวได้เลย เชื่อมกับเครื่องรูดบัตรใบขับขี่ที่รองรับโดยกรมขนส่งทางบก คือข้อมูลคนขับและการขับก็จะเข้าไปอยู่ในกรมขนส่งนั่นเอง ซึ่งเป็นกฎหมาย เช่น ยืนยันตัวตนคนขับ และชั่วโมงการขับรถไม่เกิน สี่ ชั่วโมงต่อครั้งต้องพัก หรือสูงสุดไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน และเรื่องของกฎหมายจราจร การใช้ความเร็ว เป็นต้น ทุกอย่างนี้ช่วยควบคุมพฤติกรรมการขับรถ ช่วยลดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ระบบยังแจ้งเตือนขณะขับรถ ให้คนขับและศูนย์ควบคุมได้ทราบแบบเรียลไทม์ เช่น แจ้งเตือนออกนอกเส้นทาง แจ้งเตือนการใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ แจ้งเตือนสูบบุหรี่ แจ้งเตือนการง่วงนอน และยังมีแพลตฟอร์มสำหรับดูสรุป report ของรถและคนขับแต่ละคนได้ ช่วยวัด เค พี ไอ คนขับ DGF Smart AI Tracking One Box เหมาะสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจขนส่ง รถขนส่ง รถโดยสาร รถน้ำมัน รถบรรทุก ช่วยลดต้นทุน ลดอุบัติเหตุ ยกระดับความปลอดภัยและประสิทธิภาพของธุรกิจของคุณ